วอลเกอร์แลกปาวาข่าวการสลับขั้วที่โคตรบ้าคลั่งและอาจเกิดขึ้นจริงในตลาดรอบนี้ มันเป็นดีลที่ไม่ธรรมดาและเราอาจจะได้เห็นมันเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สวัสดีครับ อยากเฟี้ยวเลี้ยวมายิงทีวีในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงดีลการสลับขั้วของยอดแบ็คขวาของสองทีมดังจากอังกฤษและเยอรมัน คายวอลเกอร์และเบนจามินปาวา หลายคนทราบกันดีครับว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ในช่วงการผลัดใบการผลัดเปลี่ยนของตำแหน่งแผงหลังคนสำคัญอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังจากที่พวกเขาเสียลูก้าเอนนองเดสให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปด้วยค่าตัวราวๆ สี่สิบห้า ล้านยูโร ยังไม่รวม add-on พวกเขาก็กำลังจะเติมกองหลังครับ ยอดกองหลังจากเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเข้ามาในทีม คิมมินแจได้รับคำชมเชยอย่างมากว่าเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยม เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด ไม่เพียงเท่านั้นครับ ซ้ายแชมป์โลกกำลังเดินออกไปแล้ว ขวาแชมป์โลกก็เช่นเดียวกัน เบนจามินปาวา ใกล้แล้วใกล้กำลังจะออกจากทีม ก่อนหน้านี้ครับบาเยิร์นมิวนิกพยายามผลักดันดีลการต่อสัญญาฉบับใหม่ของปาวาให้ลุล่วงในยุคของฮาซันซาลิฮามิซิดหลังจากที่ฮาซันซาลิฮามิซิดถูกปลดไปดีลการต่อสัญญามันก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าปาวาจะไม่ได้ไปต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าตัวแจ้งความจำนงกับสโมสรว่าอยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆที่ต่างแดน หลังจากอยู่เยอรมันมากับทั้งสตุตการ์ดและบาเยิร์นสุดท้ายบาเยิร์นเองก็ไม่ขัดครับเพราะทำเต็มที่แล้วในการคุยเรื่องสัญญาแต่เมื่อนักเตะไม่ต้องการจะอยู่ต่อบาเยิร์นก็ไม่ต้องการจะเสียฟรีเพราะสัญญาปาวาเหลืออีกหนึ่งปีกับทีมบาเยิร์นต้องการค่าตัวราวๆสามสิบล้านถึงสามสิบห้าล้าน สี่สิบล้านได้ยิ่งดีครับก็เลยจะผลักดันครับปาวาขึ้น list รายชื่อขายในฤดูกาลนี้ ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ก่อนหน้านี้ก็เงียบๆครับมีชื่อของลิเวอร์พูลมาให้ความสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซี หลายทีมดังครับจากอังกฤษให้ความสนใจปาวาแต่ข่าวก็ไม่ได้ประติดประต่อมากนักแล้วก็เงียบไป จนกระทั่งมีข่าวว่า บาเยิร์นมิวนิกยังไงก็เสียปาวาแน่ๆแล้วแหละก็เลยมองไปที่คายวอลเกอร์ยอดแบ็คขวาชาวอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะมาเป็นตัวแทนของเบนจามินปาวา ด้วยความชื่นชอบของตัวโทมัสทูเคิลครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกที่ ชอบในตัวคายวอลเกอร์ความอเนกประสงค์ของนักเตะคนนี้เล่นได้หมดเซนเตอร์ฝั่งขวาแบ็คขวาถ้าปาวาออกไปได้วอลเกอร์เข้ามาก็ทดแทนได้อย่างยอดเยี่ยม ไหนในทีมจะมีนูแซมาซาลาอุยอยู่แล้ว ยืนเป็นแบ็คขวาตัวหลักได้เสริมแทรกด้วยวอลเกอร์โอ้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจะเหนียวแน่นพอสมควรสำหรับขุมกำลังในฤดูกาลหน้า มันเป็นแบบนี้ครับ คายวอลเกอร์ก็เหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หนึ่ง ปีเช่นเดียวกัน สถานการณ์ใกล้เคียงกับปาวาครับ เพียงแต่ว่าสเปคตัวนักเตะอาจจะต่างกันเล็กน้อย วอลเกอร์มีอายุที่มากกว่า มีความปราดเปรียวมากกว่า แต่ปาวาจะเป็นสายแข็ง สายบู๊ สายปะทะ เติมเกมขึ้นมายิงได้ ฉวยโอกาสเก่ง วางเท้าดี สไตล์อาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ก็มีส่วนที่เหมือนกันอยู่ นั่นคือสิ่งที่โทมัสทูเคิลมองเห็นครับว่าคายวอลเกอร์จะเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของปาวา ประกอบกับองค์ประกอบของทีมที่มันมีอยู่แล้ว ถ้าได้วอลเกอร์มาก็น่าจะเหมาะสม พอบาเยิร์นมิวนิกแสดงความจำนงว่าสนใจในตัววอลเกอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แสดงความจำนงเช่นเดียวกันครับว่าเฮ้ย ถ้าวอลเกอร์ออกไป พวกเขาก็ต้องการหนึ่งคนที่จะมาแทนวอลเกอร์เช่นเดียวกัน แล้วก็มองไปที่เบนจามินปาวาของบาเยิร์นมิวนิก มันเลยทำให้ข่าวลือนั้น โอ้โห พุ่งพล่านขึ้นมาเลยทีเดียวในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา หลายสื่อครับ สกายสปอร์ตเยอรมัน สกายสปอร์ตยุโรป ก็ได้เล่นข่าวนี้กัน ว่ามีความเป็นไปได้จริงๆในการสลับขั้ว อาจจะย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเบนจามินปาวา แล้วซิตี้อาจจะบวกตังเป็นค่าทำขวัญให้กับบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่า สิบ ล้าน สิบห้า ล้านอะไรก็ว่ากันไป แต่ดูเหมือนว่ายังการเจรจาแบบตรงๆสำหรับการสลับขั้วของนักเตะสองคนนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างสองสโมสร อย่างไรก็ตามครับ สัญญาส่วนตัวของบาเยิร์นมิวนิกและคายวอลเกอร์ดูจะเดินหน้าไปในทิศทางที่น่าสนใจและไปในเชิงบวกแล้ว เพราะว่าฟลอเรียนพิทเทนเบิร์กครับ แล้วก็เจียนลูก้า ดิมาซิโอ รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ตกลงข้อเสนอสัญญาส่วนตัวกับคายวอลเกอร์เรียบร้อยแล้วด้วย ระยะเวลา สอง ปีบวกออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปี ด้วยตัวเลขค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วตัวคายวอลเกอร์น่าจะแจ้งความจำนงกับเป๊ป กัวเดียโอล่าในอีก สองสาม วันข้างหน้า นั่นหมายความว่าใกล้เคียงมากๆกับการย้ายมาอยู่เยอรมันและหาความท้าทายใหม่สำหรับคายวอลเกอร์ ส่วนทางด้านเบนจามินปาวาครับยังไม่ได้มีการเจรจาสัญญาส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็มีข่าวครับว่าซิตี้นั้นสนใจจริงจังอย่างมาก ซึ่งก็ต้องรอดูกันจริงๆครับว่าการสลับขั้วเนี้ย มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่บอกเลยว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วถ้าหากวอลเกอร์ย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกจริง การเปิดโต๊ะเจรจาสำหรับสองสโมสรมันก็จะอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับว่า ตัวเบนจามินปาวาอาจจะเข้ามาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขออปชั่นสำหรับการแลกเปลี่ยนกับตัวคายวอลเกอร์โดยตรงสำหรับทั้งสองสโมสรหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันจริงๆ แต่ว่าเป็นดีลที่น่าสนใจแน่นอน เพราะว่า สอง นักเตะรายนี้ มีอะไรที่เหมือนและคล้ายเคียง แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับความต้องการของสโมสรได้มากพอสมควร แล้วก็ถือว่าเป็นดีลที่ win-win สำหรับทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว สำหรับสถานการณ์ของสัญญาของนักเตะสองคนนี้ที่มีต่อสโมสรต้นสังกัด แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ กับการสลับขั้วของยอดแบ็คขวาของทั้งสองทีมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ วันนี้ YFLMY TV ลาไปก่อนมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ